52,000
ประกันท้องจ้ะ
ประกันท้องด้วยนะครับผสมพ่อไหนไว้ครับ
ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งเมื่อบองประอูนเรา
นี่ครับผม
เพราะสวายก็ลำพุ
มีเจ้านี้เจ้าเดียวครับผมที่
นะวัว
ถือใบหลอดมานะครับผม
เมื่อคืนตัวสีแดง
นี่ประกันท้องนะครับผม
ตัวสีแดงตัวเมียเด้อราคา 30,000 กว่าบาทหลุดไปข้างๆเมนวิ่งไป
นี่ โอเคครับ เหลือกี่ตัวครับเนี่ย
จ้ะ
ข้างๆเมนน่าจะไปบ้านสวาย
เหลือกี่ตัวครับ
เหลือแม่ลูกสองคู่แล้วก็
บ้านลำพุเรานี่แหละ นะบองประอูนลำพุสวายจับได้บอกด้วยเด้
สองแม่นี่สี่
ตัวนี้ด้วยป่ะครับ
อ
จ้ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
บอกแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะจับไปเลี้ยงดู
ตัวนี้เปิด 32,000จ้ะ
32,000แม่สาวผสมยังครับตัวนี้
ให้ แล้วเราจะโทรบอกให้
ตัวนี้ยังจ้ะ
ยังใช่ไหมครับ
นายห้อยเรามารับวัวไป
32,000 นะครับผมความสูงประมาณ 135ได้นะครับ
นะก็ มันคงไม่หายครับไม่หาย
คู่แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกตัวนี้
หน้านี้เพราะว่าชาวบ้านไม่ได้ปล่อยวัว
49 จ้ะ
49
วัวที่หลุดไปก็จะไปเชวข้างๆโคกเขา
อุ้ย
นะเขาก็จะ
เปิดไว้เท่าไหร่
จับได้
49,000ไหม
นะไม่หายครับการันตีว่าวัวนี้ไม่หาย
55,000
55,000จำได้ผิดนะผมต้องขออภัย
ครับเพราะฉะนั้นก็ชาวตลาด
เปิดไว้ 55,000นะครับผมคู่แม่ลูก
ต้องขอบคุณครับขอบคุณพ่อค้าของนายห้อยเราบอประอูนเราทุกคนทุกท่านครับ
เดี๋ยวให้ดูลูกครับ ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวใหญ่นะครับผมลูกความสูงท้ายนี่ประมาณ 135 ได้นะครับ
ที่มาใช้บริการที่ตลาดนัดโคกระบือของพวกเราร่วมกัน
เนื้อหนังดีเลย
นะเวลามาตรฐานที่พวกเรา
เดี๋ยวให้ดูครับผม
ที่ปฏิบัติการตอนนี้ก็เราเข้าตอนเย็นวันจันทร์ประมาณ4
เปิดไว้ 55,000 นะครับ
โมงเย็น
ลูกนี่เนื้อหนังดีเลย
แล้วก็ออก4 โมงเช้า
ความสูงท้ายแม่ประมาณ 135 ได้นะครับผม
รวมแล้วก็ เราใช้เวลาร่วมกันจริงๆไม่เกิน1 วัน นะไม่เกินครับไม่เกินเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำไป
แม่เขา ผสมยังครับแม่เขา
ครับก็
แม่ผสมแล้วจ้ะ
แม่ผสมแล้วด้วย
จ้ะ
ถ้าฝนไม่ตก
แม่ตัวนี้ผสมแล้ว
อ๋อ
ยังไงก็
นี่ผสมได้กี่เดือนแล้วครับนี่
แต่ว่าตอนนี้พ่อค้าเราก็มาเร็ว
เพิ่งผสมได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะจ้ะ
อาทิตย์หนึ่งครับผม
จ้ะ
มาพักผ่อนมานอนที่ตลาด
รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับ
นัดที่แล้วนะพี่น้องเรา
065
065
นะบางท่านก็มา
502
502
นอน ล่วงหน้า
4429
4429ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม
นะเพราะว่า เราไม่ได้ทำอะไรซื้อขายตอนเย็น
วันนี้ก็อยู่ตลาดนัดโคกระบือ
ถ้าจ่ายตอนเย็นก็นายห้อยก็จะกลับบ้านแต่ถ้าวัวหลุดนี่ก็พ่อค้าก็ต้องร้องไห้แล้วล่ะลำบาก
บ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตลาดที่นี่เปิดทุกวันอังคารนะครับผมท่าน
แต่ถ้าเจ้าของยังอยู่ก็ช่วยกันดูเลย
ใดกำลังหาวัวเลี้ยงนะครับผมลองมาที่ตลาดนัดบ้านสวายได้นะครับผมวัว
ตอนเช้ารับเงินกลับบ้าน
เยอะทุกนัดนะครับผมนัดนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับผม
ครับตัวสีแดง
ไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ
นะ สีขาวหลุดไปทางทิศเหนือราคา 10,000 กว่าบาท
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูวัวกันครับ
มาจับ
แต่ไปทาง
นี่แปลว่า
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
สัมภาษณ์พี่เลยเนาะ
ครับด้วยกันเลยครับ
อันนี้คู่แม่ลูก
ครับผม
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่นี้
30,000 กว่า
เปิดไว้50,000ครับ
50,000นะครับผม
เลย
ลูกให้ลูกสวยนะครับผม
ครับผม
บ้านเราแถวนี้
ตัวนี้ลูกครับ
อ๋อลูกเขาฝั่งนี้
ถ้าเห็นวัว
<laughs> นี่ครับลูกเขา
สีแดงเลย
ไว้ก่อนเด้อนาย
นี่ อันนี้ก็สวัสดีครับเฮียเทพ ไปไหนก็ต้องเจอเฮียนะครับผมเฮียเทพพลังใบ เปิดไว้50,000
เปิดไว้50,000ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้แม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเมตร 30บวกครับ
เมตร 30บวกนะครับผม
ครับผมประมาณนี้นะครับ
มีลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
ประมาณ ตัวหนึ่งครับหรือสองตัวประมาณนี้ครับ
ประมาณตัวหนึ่ง
ตัวแรกครับน่าจะตัวแรกประมาณนี้ครับ
อันนี้พี่มีเพจ Facebook ประจำตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ชื่อเพจว่าอะไรครับ
กลุ่มคนเลี้ยงวัวอำเภอศรีขอรภูมิครับ
อันนี้เป็นเพจของพี่เองนะครับผม
ใช่ครับ
นี่
มีสองเพจครับ
มี2เพจด้วย
ครับ
คนติดตามก็ประมาณ 4-5 พัน
ครับผม
นะครับผมน่าเชื่อถือนะผมซื้อวัวกับแกเนี่ยรับประกันแน่นอน
ครับ ครับ
ส่วนมากจะเจอปัญหาอะไรบ้างครับพี่ตอนเวลา
ท้องไม่ท้องเงี้ยครับ
ขายวัว ท้องไม่ท้อง
ท้องไม่ท้อง
ก็เราก็ไปเปลี่ยนให้เลย
ใช่ครับขาทกขาถอนเงี้ยครับ
ครับผม
พวกตำหนิต่างๆครับ
อันนี้เมื่อคืนเลยนะครับ
ครับผม
ผมเพิ่งคอมเมนต์พี่ไป
ไปเจรจาให้ครับแล้วก็จบด้วยดีครับก็คือ
จบด้วยดี
คืนวัวแล้วก็คืนเงินกันเรียบร้อยครับ
ครับผมคืนวัวคืนเงินนะครับผม
ก็มีแต่ทีมงานกันทั้งนั้นนะครับ
นี่มีแต่ทีมงานของพี่แกทั้งนั้นนะครับ
ครับผม
รับประกันได้นะครับผมนี่ มีคู่ไหนบ้างครับเนี่ย
มีคู่นี้ครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
พี่
ไหนตัวไหนตัวไหน
ครับ
คู่นี้เท่าไหร่เฮีย
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผมลืมราคา
ถามเฮียครับ
เดี๋ยว
เฮียแกลืมราคานะครับผม
ครับ
34,500
34,500 ครับฝั่งนู้นด้วยบ่
ครับ
อันนั้น31
ฝั่งนู้น 31โอ้โห34,500นี่ครับ34,500
ครับ
บาท ต่อรองได้นะเฮียเนาะ
ครับได้อยู่ครับ
ลูกตัวเมียนะครับผม
ตัวเมีย
นี่ครับผม เปิดไว้30,000 กว่าเองนะครับผม ให้ลูกสวยนะครับเนี่ย ลูกกี่เดือนแล้วครับนี่
อันนี้4 เดือนครับ
4 เดือน โอ้งามนะครับผม
4 เดือน
ครับ
อันนี้สูง130
อันนี้เฮียเหมือน เติมรังใบเปล่าเฮีย
ยังไม่ได้เติมนะครับ ของขาด
<laughs> ของขาด นู่นแหละครับ
อันนั้น31ครับ
31
ครับลูกตัวเมีย
มีลูกมากี่ตัวแล้วครับลูกตัวเมียด้วยนะครับผม
อันนี้ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
โอ้ดูมือแกสั่นนะครับผม <laughs> โอเคครับเฮีย
เนี่ยมีอีก
มีอีกนะ
ครับนู่นไอ้ตัวนู้น
แม่ลูกนู่นบ่
ใช่ครับลูกสวยมากเลย
โอ้มีแต่แม่ลูกเลยครับวันนี้
แม่ลูกเท่าไหร่เนาะแม่ลูก
นี่มีคนมาถามแล้วครับผม
35
35 35,000นะครับผมนี่35,000ให้ลูกสวยนะครับนี่ให้ลูกสวยมากครับผม
เสื้อลูกก็ไม่เสื้อแม่
ความสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ครับ
120ครับ100เอามาถึงแบบ118
ประมาณ 118นี่ประมาณ118
ครับ
120เท่าไหร่นะ
120บ่เกิน 120แต่ลูกมันสุดยอด
120ครับผม ลูกเขาสวยเนาะ ลูกกี่ตัวแล้วครับ
นี่ลูกสามครับลูก
ลูกสามเฮียเทียบฝากเบอร์โทรนะครับผม
065
ครับ
240
ครับ
4190ครับ
ใครสนใจนะผมวัวเจ้าเดียวกันกับที่สัมภาษณ์คนแรกนะครับผม
ครับทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกันโทรมาหาเฮียเทียบได้ครับผม
ลูกตัวเมียหมดเลย
ลูกตัวเมียหมดเลยนะครับผมวันนี้มีแต่แม่ลูกนะครับ ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับผม นี่วัวควายเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ1,000 กว่าตัวนะผม ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม บรรยากาศการชั่งวัวก็มีทุกวันนะครับผม ท่านใดที่อยากขายวัวเป็นวัวเนื้อนะครับ ตลาดนัดบ้านสวายมี รับชั่งด้วยนะครับผมนี่ ปะ กี่กิโลครับเนี่ย ทายไว้กี่กิโล <laughs> 500
อ่า
เท่าไหร่ครับ
เอ้ยห้อง30,000
30,000ถ้วน แม่สาว
แม่สาว
สมยังครับพ่อ
ว่าท่านสม
ยังไม่สมเนาะ
เออ
แม่สาวนะครับผมความสูงประมาณ135ได้นะพ่อเนาะ
เออได้
นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ แม่สาวนะครับผม บามั่นแดง อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
นั่นเราปี 8 เดือน
ปี8 เดือน นี่ครับผมเอามาตัวเดียวป่ะพ่อ เอามาตัวเดียวนะครับผมพ่ออยู่ไหนครับ
อยู่ศรีสะเกษ
โอ้ศรีสะเกษอูมาไกลนะครับเนี่ย
บางโค
อยู่ปางคู มาไกลแท้พ่อวันนี้
ฮะ
มาไกลแท้วันนี้ก็ไปเรื่อยนะพ่อเนาะ
เออไปเรื่อยๆ
<laughs> คุณพ่อจำเบอร์โทรได้ไหม
มันบ่ได้ซื้อมานำนี่
อ๋อโอเคครับบอกก็จำเบอร์โทรไม่ได้ครับผม
กดบ่ได้
ครับ <laughs> นี่ แกเปิดไว้30,000นะครับผมนี่ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศช่างวัวก่อนครับผม สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ นี่เจอผู้ใหญ่แกก็จะยืนรอช่างนี้ทุกวันครับผม ตอนนี้โลเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่
ผมไม่ทราบราคา
ยังไม่ทราบนะ
80 กว่ามั้ง
ประมาณ80 กว่าโอ้ครับผม มาแล้วครับ
บ่ได้กดได้ตัวนี้ กดไม่บ่ได้ติ
โอ้โหนี่วัวเยอะ แม่เอาตัวไหนมาครับนี่ของแม่บอก ตัวผู้ ตัวผู้นี่เท่าไหร่ครับ
ร้องเท่าไหร่
30,000ถ้วน30,000ถ้วนนะครับผมนี่ผมไปดูตัวใหญ่นะผมตัวนี้ ความสูงท้าย ประมาณ135ได้นะครับผม เปิดไว้30,000ครับผม สายขุนนะครับผม เปิดไว้30,000อายุกี่ปีแล้วครับนี่2 ปีอายุ2 ปีแล้วนะผมเข้าขุนได้เลยนะครับ มีกี่ตัวครับ มีแค่ตัวเดียว อ๋อโอเคครับราคาดีไหมพ่อวันนี้ ราคาดีอยู่ ราคาดีนะผมวันนี้ นี่ครับ ก็วันนี้ก็ตลาดคึกคักนะครับผม วัวควายเยอะมากครับวันนี้ประมาณ1,000 กว่าตัว ครับผมไปกันต่อครับ โอ้
สี่หายก็ไม่เก็บมัดแห้งเลยไอ้ตัวนี้
แม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนั้น15 ซีซี
แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
42,000ครับ
42,000
ครับผม
ให้ลูกดีนะผม
ครับ ลูกแรกครับผม
ลูกแรกด้วย
ลูกแรกด้วย
นี่ครับ
ครับ
ลูกเล่นะผมเป็นเล่มั่นเนาะ
ครับเป็นเลมั่นครับ
เป็นเล่มั่น เปิดไว้เท่าไหร่นะ
42ครับ
42ต่อรองได้
42,000ต่อรองได้
ต่อรองได้นะผมแม่เขาสูงถึง135ไหมประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับ
นี่ครับผมลูกแรกนะครับ
ลูกแรกลูกแรก
ผมให้ดูฝั่งนี้
นับกันที่ตลาด นับต่อหน้าพ่อค้าอย่าเอาไปนับต่อหน้าเมีย
แม่อาจจะพร้อมนิดนึงเนื่องจากลูกเขากินนมนะครับผม ลูกกี่เดือนแล้วครับนี่
ลูก5 เดือน
ลูก5 เดือน นี่ครับ มีกี่ตัวครับนี่
มีอยู่4 ตัวครับนี่ตัว
เล่ด้วยเล่นี้ด้วย เล่นี้เท่าไหร่ครับ
34,500
34,500ตัวใหญ่นะผม34,500นี่ครับผม ราคานี้เอาไปคุณนะครับนี่
แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่นะครับเนาะ
ครับแข้งขาได้เลย
ตัวนี้นี่ ครับแข้งขาใหญ่มากโครงสร้างใหญ่ นี่ครับ อายุเขาประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
วัวจะชน2 ขวบ
อ๋อจะเข้า2 ปี ตัวนี้ได้บ่
ตัวนี้19,500
19,500นะครับผม วอลเล่ครับผมตัวผู้นะครับ19,500ความสูงน่าจะอยู่ที่สัก120ได้อยู่ครับผม จำเบอร์โทรได้ไหมครับผม
063
063
059
059
8254
8254ผมขอบครับอยู่ไหนครับเนี่ย
พนมดงรัก
พนมดงรัก
อำเภอพนม
ครับผม ไปกันต่อครับ
เขาขาด 9,000 บาทไม่รู้ขาด
โอ้แม่ลูกหัวโล้นนะครับผม
แม่ลูกแม่ลูก
เนี่ยเจอพ่อใหญ่แม่ลูกเท่าไหร่ครับพ่อใหญ่
เรา46,000
46,000ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับพ่อใหญ่
ฮะ
ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่
ลูกตัวแรกเลย
ลูกแรกเลย ลูกผู้นะครับผม ลูกตัวผู้นะครับ ให้ลูกดีนะครับผมตัวนี้นี่ ความสูงน่าจะสัก135ได้นะครับผมนี่ แม่หัวโล้นธรรมชาตินะครับใช่ไหมพ่อ
ครับ
เอ๊
โลนธรรมชาติเลย
โล้นธรรมชาติเลยนะครับผม โอเค ลูกกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยลูกประมาณ5 เดือนมั้ง
ประมาณ5 เดือนนะครับผม มีกี่ตัวครับ
มีแต่นี่แล้ว
เหลือแค่คู่นี้
ครับเหลือคู่นี้
อ๋อราคาดีไหมครับพ่อวันนี้
ราคาดี
โอ้ราคาดีนะครับจำเบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
061
061
092
092
9711
9711ครับผมครับเนี่ยสนใจโทรมาหาพ่อก็ได้นะครับผม เป็นเล่มันเนาะ
ครับครับ
นี่ครับ โอเคครับผมเป็นเล่มันนะครับ
เล่ล้นเล่ล้น
เล่โล้น โอเคครับ ไปกันต่อครับผม ก็ วัวเอฟนะครับผมนี่ โอ้วัวเอฟหัวโล้นด้วย
บ่แม่นของตาดอกงัวไป
ของตาบอก เขาเปิดไว้ที่ไหนพ่อใหญ่
บ่แม่นของตาตา
อ๋อโอ้งามนะแม่นี่ นี่ครับ ไม่เจอเจ้าของนะผมต้องขอไป สวยนะผมแม่นี่นี่ ครับ โอ้ 35,000 35,000นะครับผมเป็นลูกกระทบนะครับเนาะ สูงนะครับผมตัวนี้นี่ ความสูง140ได้ไหมครับนี่ ประมาณนั้น
ได้
ได้อยู่สีดีนะครับผมนี่ ความสูงประมาณ140ได้ครับผมตัวนี้นี่ อายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
หลายปีอยู่
หลายปีอยู่ จำเบอร์โทรได้ไหมครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้โอเคครับ โอ้ พ่อเห็นเจ้าของวัวตัวนี้ไหม ผมติดใจวัวตัวนี้ครับอยากรู้ราคาครับผม ส่งดีมากครับผม ดูท้ายของเขานะครับ เป็นวัวเอฟนะครับผม
6 กรัม
แม่เอาตัวไหนมาครับนี่ คุณแม่ลูก เท่าไหร่ครับคุณแม่ลูกเนี่ย
ยังไม่ได้ขายเลย
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวหนึ่งก็ให้คนอุบลลาบไปกินได้ตลอด
40,000เท่าไหร่
สบายแล้วล่ะ
45,000
ได้คนละอย่างได้คนละอย่าง
เปิดไว้ 45,000ลูกตัวผู้นะครับ
นะคนสุรินทร์ไม่ขี้เกียจแต่ว่าเลี้ยงวัวเยอะๆเลี้ยงวัวต้นน้ำเยอะๆครับ
45,000 นะครับผม
ต้องขอบคุณครับพ่อค้านายห้อยเราบองปูนเราช่วยบอกต่อกันตลาดของพวกเราเข้าเย็นวันจันทร์
ความสูงท้ายแม่ประมาณ 135ได้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูลูกนะครับ
เมื่อคืนพวกเราเข้าต้องเกือบ800ตัวเยอะ
นี่ครับผม
นะฝนไม่ตกพวกเรามาเร็ว
ลูกตัวผู้นะครับผม
นะมาเร็วก็มานอนกันที่ตลาดผมดูบรรยากาศก็ตอน
คุณแม่มีกี่ตัวครับเนี่ย
3 ทุ่มกว่าๆโอ้โหนายห้อยเรานั่งคุยกัน
มาเยอะอยู่ ขายไปเรือแม่ลูกสองแม่เนี่ย
ใส่กางเกงขาสั้นนอนสนุ
โอ้เอามาเยอะแต่ว่าขายเหลือแค่สองตัว
สองแม่
ยืนใจเกียความ
เนี่ยนะครับผม
ตัวนี้ตัวแม่เดียว
เคลียตรกันอย่างนาตรออกดาปูเจ้าอย่างนารี
มีลูกมากี่ตัวแล้วครับเนี่ย
เพิ่งมีตัวนี้ตัวเดียว
ดอกเฮอุย
ลูกแรกเลย
เรียนโก
ลูกแรกนะครับผมแม่ลูกแรกนะครับ
ไปเป็นบนประมาณ
เปิดไว้ 45,000
บนโมบนเตรจะโก
ครับผมต่อรองได้
นายห้อยบางคนเมียมากกว่าลูก
แม่จำเบอร์โทรได้ไหมครับ
จำไม่ได้เลย
แต่
โอเคครับ
จะโกน
คุณแม่จำเบอร์โทรไม่ได้นะครับผม
คุยกันอย่างมีความสุขหัวเราะกับกินเบียร์คนละกระป๋องสองกระป๋อง
โอเคครับ
กินเหล้าให้เป็นยากินสุราให้เป็นประโยชน์ นายห้อยก็กินไม่เยอะกินคนละ2-3กระป๋องเขาก็หมด
<laughs>
แต่นายห้อยอายุยืนและไม่เป็นโควิดด้วย
โอ้ แม่นี่งามนะผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวถามไป
คนขายโมโห
ก่อน
อ๋
ราคา
อคนขายไม่ดูราคานี่ยืนอยู่นี่
นายห้อยที่อยากจะซื้อทั้ง
นี่ยืนอยู่หน้ารถ
ให้น้ำบัวซื้อครั้งเดียวซื้อครั้งเดียวใช้ได้หลายปีผมซื้อครั้งเดียว
แกจำพี่แกจำราคาไม่ได้นะผม
7 ปีแล้วยังไม่ซื้อ
อันนี้พ่อใหญ่ก็มาหาซื้อวัวเหมือนกัน
มาจากตำบลสำโรงของก็ดีมากเลยราคาไม่แพงก็อยู่ข้างหน้าเด้อ
หาไปเลี้ยงมาครับ เนี่ย 53,000
52,000
52,000
ประกันท้องจ้ะ
ประกันท้องด้วยนะครับผสมพ่อไหนไปครับ
ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งเมื่อบองประอูนเรา
นี่ครับผม
เพราะสวายก็ลำพุ
มีเจ้านี้เจ้าเดียวครับผมที่
นาวัว
ถือใบหลอดมานะครับผม
เมื่อคืนตัวสีแดง
นี่ประกันท้องนะครับผม
ตัวสีแดงตัวเมียเด้อราคา 30,000 กว่าบาท
นี่ โอเคครับ
หลุดไปข้างๆเมนวิ่งไป
เหลือกี่ตัวครับเนี่ย
ข้างๆเมนน่าจะไปบ้านสวายบ้านลำพุเรานี่แหละ
เหลือกี่ตัวครับ
คู่แล้วก็
นะบองปูนลำพุสวายจับได้บอกเลยเด้อ
ตัวนี้ด้วยป่ะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
บอกแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะจับไปเลี้ยงดูให้
32,000แม่สาวผสมยังครับตัวนี้
แล้วจะโทรบอกให้นายห้อยเรามารับตัวไป
ยังใช่ไหมครับ 32,000นะครับผมความสูงประมาณ135ได้นะครับ
มันคงไม่หายครับไม่หาย
คุณแม่ลูกเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกตัวนี้
หน้านี้เพราะว่าชาวบ้านไม่ได้ปล่อยวัวที่หลุดไปก็จะไปเชวข้างๆโคกเขา
49
นะเขาก็จะ
เปิดไว้เท่าไหร่
จับได้
49,000ไหม
นะไม่หายครับการันตีว่าวัวนี้ไม่หาย
55,000จำราคาผิดนะผมต้องขออภัย
ครับเพราะฉะนั้นก็ชาวตลาด
เปิดไว้ 55,000นะครับผมคู่แม่ลูก
ต้องขอบคุณครับขอบคุณพ่อค้าของนายห้อยเราบอประอูเราทุกคนทุกท่านครับ
เดี๋ยวให้ดูลูกครับ ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวใหญ่นะผมลูกความสูงท้ายนี่ประมาณ 135 ได้นะครับ
ที่มาใช้บริการที่ตลาดนัดโคกระบือของพวกเราร่วมกัน
เนื้อหนังดีเลย
นะเวลามาตรฐานที่พวกเรา
เดี๋ยวให้ดูครับผม
ที่ปฏิบัติกันตอนนี้ก็เราเข้าตอนเย็นวันจันทร์ประมาณ4
เปิดไว้ 55,000 นะครับ
โมงเย็น
ลูกนี่เนื้อหนังดีเลย
แล้วก็ออก 4 โมงเช้า
ความสูงท้ายแม่ประมาณ 135 ได้นะครับผม
รวมแล้วก็ เราใช้เวลาร่วมกันจริงๆไม่เกิน1 วัน และไม่เกินครับไม่เกินเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำไป
แม่เขา ผสมยังครับแม่เขา
ครับก็
แม่ผสมแล้วจ้ะ
แม่ผสมแล้วด้วย
จ้ะ
ถ้าฝนไม่ตก
แม่ตัวเนี้ยผสมแล้ว
อ๋อ
ยังไงก็
นี่ผสมได้กี่เดือนแล้วครับนี่
แต่ว่าตอนนี้พ่อค้าเราก็มาเร็ว
เพิ่งผสมได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะจ้ะ
อาทิตย์หนึ่งครับผม
มาพักผ่อนมานอนที่ตลาด
รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับ
นัดที่แล้วนะพี่น้องเรา
065
065
นะบางท่านก็มานอน
502
502
4429
ล่วงหน้าตั้ง
4429ครับผมขอบคุณครับ
2คืน บอกว่าเอาวัวมาส่งที่
นี่แม่นี่ก็งามนะผมประกันท้องนะครับ
ต่างจังหวัดแล้วก็ขี้เกียจกลับ
ท้องกี่เดือนแล้วนะ
มานอนที่ตลาดได้ครับมานอนเลยใช้ห้องน้ำเรามานอนบนสำราญนี่แหละสบายเลย
ท้อง4 เดือน ประกันท้องนะครับผม ท้อง4 เดือนนะครับ นี่
นะผ่านไปผ่านมานายห้อยก็ได้พ่อค้าก็ได้ถ้าจะติดในห้องเลย
โอเค ครับผม
นะเพราะฉะนั้น
กระสอบเท่าไหร่ครับเนี่ย
นายห้อย
สอบ 35นะครับผมข้าวโพดบดนะครับ
ไม่ยอมไปนอนห้องเลยมานอนที่ตลาด
สด ข้าวโพดสับ
ของพวกเรานอนได้ครับมานอน
สดสดร้อนร้อน
เอาปลีมาปูการประชุมก็ได้มาปูชมกองอำนวยการทั้ง
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราให้มาดูบรรยากาศการขายโอเคครับ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
คลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ
ที่มาใช้บริการที่ตลาดนัดโคกระบือของพวกเราก็